เอาม้าไปดีไหมอ่ะ เขามีม้านะครับเขามีม้าอยู่ด้วย มีม้าอยู่ด้วยโอ้โหเอาหอกไปก็โอเคนะ ลองดูนะครับลองดู ทำไงจะฝ่าไปเนี่ยอ่ะลองดูนะครับ ต้องใช้แมนนวลอีกแล้วนะครับ ต้องใช้แมนนวลอีกแล้ว ต้องใช้แมนนวล เอาละลองดูนะครับว่าจะฝ่าไปด้านนี้ได้ไหมโอ้ นักฆ่าก็เอาไม่อยู่เหรอ
あなたの戦略を聞かせてください。
โอ้โห เอาแล้วนะครับเอาแล้วไปรวมกันดีกว่าครับไปรวมกันดีกว่า
そろそろ準備もできんしたかい？
รวมกันไว้ ให้ใจเป็นหนึ่งนี่ อ้อมเข้าด้านขวานะครับอ้อมเข้าด้านขวา ดูซิว่า ไอ้ทหาร ลูกทีมของเขาเนี่ยที่วางกำลังอยู่เนี่ยมันจะเดินตามเราไหมหรือเขาจะวางไว้เป็นจุดเฉยๆ ถ้าเราไม่ฝ่าเข้าไปเขาก็จะไม่ action ถ้าเป็นยังไงก็โอเคอยู่นะ เฮ้ย น่าจะโอเคอยู่นะ เฮ้ยเรามาอยู่ต่ำล่างนี่เลยเหรอ เออใช่เราอยู่ล่างสุดเลยนี่อยู่บนเรือเหาะหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยลักษณะคล้ายๆเหมือนอยู่บนเรือเหาะนะครับเนี่ยอยู่บนเรือเหาะ เออ เนี่ยคล้ายๆอยู่บนเรือเหาะเลย เอาละ ต้องลุยด้านนี้แหละ เอาพาราดินมาจัดการดีกว่า เปิดทางหน่อยสิ โอเค โอเคพาราดินเปิดทางให้แล้ว เอ้า เรนฟอร์สโดนเวทเข้าแล้วนะครับ
次の一手を考えています。
เอา
そろそろ終わりにしんしょうかい。
เชลเทีย งัดให้หน่อยเชลเทียเอาหอกงัดมันให้หน่อยงัดหน่อยโอเค เชลเทียงัดให้แล้วเพื่อเปิดทางให้จอมพลโลหิตเหล็กเนี่ย
次の一手を考えています。
พุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ พุ่งขึ้นไปข้างบน นี่ เอาละครับ เอาละเอาละทางซีกซ้ายนะเขาไม่ action นะครับ โอเคถ้าอย่างนี้ ก็มีโอกาสหน่อย เรนฟอร์สตามไปเลย ไปเลยพาลาดินเลดิน
次の一手を考えています。
อันนี้คือใครเฮ้ย อันนี้คือสตูเหรอ
そろそろ終わりにしんしょう。あなたの戦略を聞かせてください。
เดี๋ยว เอา จอมพลโลหิตเหล็กเนี่ย ดิ่งขึ้นไปก่อนเลย แล้วก็เอาเชลเทีย
そろそろ終わりにしんしょうかい。
จัดการ เรียบร้อย ไหนเชลเทียพลังก็ลอยละลดละ เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวเอาแล้ว เอาละเอาละเอานี่หมด จะไปได้ไหมจะไปได้ไหมนะครับ เอาเชลเทียขึ้นไป
そろそろ終わりにしんしょうかい。
เรนฟอร์สตามขึ้นไป พาลาดินตามขึ้นไป
次の一手を考えています。
เอา จอมพลโลหิตเหล็กใส่เลย นั่น นี่นะครับเจอดาบเวทเข้าไป เอาละครับจะถึงบอสแล้วจะถึงบอสแล้ว โอเคทางสะดวกแล้วครับทางสะดวกแล้ว turn ที่5เฮ้ย ลืมปลด auto
次の一手を考えています。
ลืมปลด auto
そろそろ終わりにし
เชลเทียไป เสียท่าเลยเรนฟอร์สเดินย้อนกลับหลังซะงั้น turn ที่6
あなたの戦略を聞かせてください。
สักเวกุดัสไซ
そろそろ準備もできんしたかい？
ไปเลยเชลเทีย มันเสียเวลาตอนเดินเนี่ยครับเสียเป็น turn เพราะว่าเส้นระยะทางมันไกลเข้าไป turn ที่7แล้ว
あなたの戦略を聞かせてください。
ต้องอ้อมเข้าทางไหนเนี่ย อีกสิ
そろそろ終わりにしんしょうかい？
อีกสิ turn ที่8แล้วนะครับ turn ที่8แล้ว turn ที่8แล้ว
あなたの戦略を聞かせてください。
ม้วนเดียวจบไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ไม่เป็นไปตามคาด
そろそろ終わりにしんしょうか
ไม่เป็นไปตามคาดนะครับไม่เป็นไปตามคาด จอมพลโลหิตเหล็กทีเดียวไม่อยู่ ใช้หลุมดำอีกเอาเวทหลุมดำเล่นเราแล้ว turn ที่9แล้ว
次の一手を考えています。
เฮ้ย ลองสิ ลองเปิด auto หน่อยนึง วิพาลาดินก็ปินไม่ลงเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเชลเทีย
言い残したことはござい
โอ้โหยังไม่ลงเท่าไหร่เลย โอ้ด่านนี้ก็ยากเหมือนกันเฮ้ยผิดคาดหมาย เอาละครับ turn ที่10เฮ้ย ลงมาอีก
次の一手を考えています。
ไอ้เรนฟอร์สเปิด auto นี่วิ่งลงเลย เฮ้ยไม่ใช่อันนี้คืออะไร อันนี้ ไม่ได้ ออโต้แป๊บเอ้าลงมาทำไมเนี่ย เสียเวลาอีกนะครับเนี่ย เริ่มลงแล้วพลังก็เริ่มยุบแล้วโอ้โหเราเสียไป2ตัวละครเนี่ย
そろそろ準備も。
2ตัวละครเนี่ยอีกสิเอ้า โอ้โห อันนี้ไม่ยุบเลยต้องเป็นตัวเวทซะแล้ว
次の一手を考えています。
ไม่ได้ต้องปะทะโดยตรงนะครับปะทะตรงเข้าเฉียงไม่ได้ โอ้ต้องใช้นี่แหละ
そろそろ準備もできんしたかい？
ดาบเวท จอมพลโลหิตเหล็ก เฮ้ยอีกนิดเดียว เทิร์นที่12แต่ว่ารางวัลพิเศษน่าจะไม่ได้แล้วครับเนี่ย
よし。
ไม่ยุบเท่าไหร่ไม่ยุบเท่าไหร่ อันนี้ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้รอก่อน
次の一手を考えています。
เอา ไปปิดบัญชีเลย ปั๊บโอเค โอเคโอเคก็เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ตาย ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วเขาฮิวตัวเองได้อีกเต็มเหมือนเดิม เอาแล้ว
あなたの戦略を聞かせてください。
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
そろそろ準備もできんしたかい？
เอาแล้ว เรนฟอร์สช่วยหน่อยสิ โหเป็น 8,000 ยังเก่า ตายไม่ผ่านแน่เลยนะครับ วันนี้ไม่ผ่านของจริงแล้วแหละ ต้องหาวิธีใหม่แล้วแหละ โอเคแล้ว
次の一手を考えています。
โอเคอีกรอบ2แล้ว เปิด auto แล้วนะครับ โอ้ turn ที่14แล้วไม่ผ่านแน่เลย เอ้าเป็น 9,000 แล้วเฮ้ยทำไมเขาขึ้นเรื่อยเลย โอ้โห จบข่าวเลยนะครับจบข่าวเลย ด่านประตูโชคชะตาของเรนฟอร์สนี่ ไม่ธรรมดาเลย มีตัวเดียวที่ต่อกรได้ก็คือ จอมพลโลหิตเหล็ก ที่ต่อกรได้ คือต้องเอาทัพเวทเข้ามาช่วยนี่เอง คงต้องเป็นรอบหน้าแล้วครับ รอบนี้คงไม่ผ่านอีกตามเคยนะครับ ก็ โอเคครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เกินเวลาก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขสนุกสนานกับการวางแผนใน langrisser นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ